สวัสดีทุกคนอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่สามนะครับ ก็เมื่อวานเป็นวันที่ สอง ที่ผมลงคลิปชุดแรกไปนะครับ เป็นเกี่ยวกับ EA แท่งเทียนนี่แหละ วันนี้นะครับจะเป็นเนื้อหาที่ผมใช้ทำกำไรโดยตรงเลยนะ ที่แบบใช้มาหลักๆเลยนะครับ อันนี้ผมได้ adapt ใหม่มา เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับแท่งเทียนแต่ว่าเขียนเงื่อนไขแบบว่าถ้าแท่งเทียนยืนเหนือ moving average นะครับทุกทุกวันนี้ผมก็ใช้อย่างนี้อยู่แล้ว แต่ทุกวันนี้ moving average เนี่ยผมใช้อยู่ สี่ เส้นถึง ห้า เส้นนะครับ แต่ตอนนี้เอามา adapt เป็นตัว robot trade นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้ากราฟละนะ สังเกตนะครับกราฟแท่งเทียนเนี่ยครับยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ตรงนี้นะครับ อี เอ็ม เอ อะไรก็ได้นะครับก็ตอนนี้ผม optimize ตรงนี้อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้คือผมให้ตัว เอ ไอ ทำการ optimization นะครับ หมายความว่าตัว เอ ไอ ก็จะหาค่ากำไรไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับนี่แล้วก็จะมีดาวดาวนะครับนี่ตัวนี้ก็ออกมาแล้ว อันนี้หาแบบ every tick based on real tick นะหนึ่งปีย้อนหลังนะครับ ล่าสุดนี่แหละเขาก็ทำอยู่ประมาณ สิบสอง core นะครับ แต่ทีเนี้ยผมอะทำการบันทึกคลิปตรงนี้นะครับ ตรง ซี พี ยู ของผมมันก็หากใช้งานส่วนอื่นๆด้วยนะครับ ทั้งหมดก็จะทำอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ สิบหก นาทีนะครับ ถ้าเราทำเยอะนะครับ บางคน optimize ไม่เป็นเนี่ย ถ้าทำทั้งหมดเนี่ยมีเป็นล้านกว่าค่านะ มันก็จะใช้เวลามหาศาลนะครับ ถ้าใครทำบ่อยๆ ก็จะจะรู้จุดนะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวทำเป็นสามมิติดูนะครับ เนี่ยโซนที่มันกำไรก็จะใช้ อี เอ็ม เอ โซนไหนนะครับ แล้วก็ตั้ง เอส แอล ประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น pip หมดเลยนะ เอส แอล ประมาณ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบห้า นี่กำลังโอเคเลยสำหรับทองนะครับมาดูกันก่อนนะครับ เงื่อนไขที่ผมใช้ทุกวันเนี่ย ผมจะต้องบอกก่อนว่าผมอะใช้นาฬิกาปลุกนะครับ ตั้งเวลามาทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง มาดูแท่งเทียนว่าแท่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ เป็นยังไงเนาะ สมมุติก้อนเนี้ยแท่งชั่วโมงที่แล้วนะครับดันเขียวขึ้นมานะ แท่งชั่วโมงถัดไปผมก็จะ buy นะครับนะแล้วก็มีวางแผนการย่อเข้าด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็พอ take profit ปุ๊บแท่งชั่วโมงถัดไปผมก็จะเข้า buy นะครับ นาทีที่ ห้าสิบแปด ผมก็จะมาเฝ้าดูนะ เพื่อมาวิเคราะห์ว่าอีก สอง นาทีแท่งชั่วโมงจะปิดเขียวหรือปิดแดงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกโซน sideway นะครับนี่ sideway ก็ไม่มีการเข้าออเดอร์เห็นไหมมันก็จะกรองไปในตัวเลยนะครับ หลังจากจบ sideway ก็จะมี volume ชั่วโมงใดชั่วโมงหนึ่งนะครับ ดันขึ้นมาทะลุกรอบ sideway นะ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นนะ ตรงนี้นะ สังเกตดันทะลุปุ๊บนะครับกราฟก็ confirm นะ ปิดปุ๊บ confirm เปิดแท่งถัดไปมาก็ ที พี แต่พอดีว่าชุดนี้มันมีออเดอร์จากข้างล่างอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าทีละหนึ่งออเดอร์นะครับ อันนี้ผมลองขำๆดูเส้น moving average ใส่เส้น สิบห้า นะครับ ยังไม่ได้ optimization ก็ดูสวยๆเลยนะ ตอนที่เป็นขา sell เนี่ยไม่ได้เข้าเลยนะเนี่ยแดงๆพวกนี้ไม่ได้เข้าเลยนะครับ ขา sell เนี่ยจะมาเข้าตอนที่อยู่ใต้ moving average เช่น ตอนนี้เป็นขาเอ่อเปิดตรงนี้ใช่ไหมเขียวดันขึ้นมาแท่งถัดไปก็ยังไม่ได้เข้านะครับ มันมีการเข้าข้างล่างอยู่ในตรงนี้ละคือเข้าออเดอร์เนี่ยจริงๆทำแยก buy แยก sell นะ แต่ทีนี้ผมบังคับให้เขาออกทีละหนึ่ง หนึ่งชุด ถ้ามีการออก sell อยู่แล้ว ต่อให้กราฟขึ้นมาตรงนี้ก็จะไม่มีการออก buy มันมันจะซ้ำซ้อนนะครับ เพราะว่าระบบ robot เนี่ยจะมีการ ที พี และ เอส แอล ในตัวนะ แล้วถ้ามันแพ้เดี๋ยวให้มันไปทำการ martingale เคลียร์ตัวเองอ่ะเคลียร์จุดที่แพ้เหมือนกับเบิ้ลทอยเหรียญนะครับ ใส่เบิ้ล หนึ่งจุดเก้า เท่ากับอันนี้พอร์ตแตกได้เลย อ่าโอเคเซตนี้แหละ ใช้ตรงนี้แล้วก็ ลองหลอดเริ่มต้น ตรงนี้มันทำสิบเอ็ด รอบ แล้วตรงนี้ สิบเอ็ด รอบ สิบเอ็ด คูณ สิบเอ็ด เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ระยะเวลาที่ใช้งานก็จะเยอะอยู่นะ อ่า นานหน่อย
A few moments later.
ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ optimization ของ โทรบอทที่ทำมานะครับ ก็ทำไป หนึ่งพัน กว่ารอบนะครับ ใช้เวลาก็ สาม ชั่วโมงนะครับ ร่วม สาม ชั่วโมงเลย ทีนี้ก็มาหาค่ารายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าไหนที่ทำกำไรได้ เอ่อ ผมจะขอเลือกดาวดาวต่ำนะครับ อันนี้ดาวดาวหกสิบ กว่า แล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ใช้ everything based on real tick นะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดู มันคือภาพนี้แหละนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ ก็อย่างที่บอกนะครับ เข้าพร้อมทุกแท่งหนึ่งชั่วโมงเปลี่ยน ไหมครับ แท่งนี้เข้าปุ๊บ ที พี แล้วก็รอแท่งชั่วโมงถัดไปเห็นไหมครับ ตรงนี้นะ พอเข้าพร้อมแท่งชั่วโมงถัดไปปุ๊บก็ take profit นะครับ แล้วก็เข้าต่อนะครับ อ่า คือเราไล่ราคาไปนะครับ แล้วก็เทลงปิดแดงนะครับ ก็หยุดก่อน เราแพ้ไปหนึ่ง เสร็จแล้วอยู่ๆมีการดันเขียวขึ้นนะครับ โอเค ก็เปิด buy ฝั่งนี้เห็นไหม พอเปิด buy ปุ๊บนะครับ ก็ take profit แต่ว่ารอบที่เราแพ้ สมมุติว่าตอนนี้มันแพ้แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ รอบต่อไปมันก็จะแก้แบบเบิ้ลหลอดเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมใช้ตัวเบิ้ล martingale ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานนะครับ ดูรูปด้วย อันนี้ทดลองใส่ตัว เอ ที อาร์ นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ เอา เอ ที อาร์ มามาทำเป็นตัววัด เอ่อ ที พี เอส แอล นะครับ เมื่อกี้ระยะ ที พี เอส แอล โอ้โหไวมาก เดี๋ยวมาดูกันก่อน อันนี้เป็นยังไงนะครับ การทำงาน ช่วงนี้ sideway นะครับ ปิดเขียวไหม ถ้าปิดเขียวปุ๊บ เปิดอีกแท่งมาก็ buy นะ อ่า อ่า โอเค buy ศูนย์จุดศูนย์สี่ โดน เอส แอล หยุดนะครับ แล้วเรารอก่อน เรารอให้มันปิดเขียวหรือปิดแดงอีกรอบหนึ่ง โอเค ปิดแดงนะครับ ปิดแดงเขาก็เหมือนแบบ sideway อ่า โอเค buy ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ สี่ เมื่อกี้แพ้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ใช่ไหม อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ครับ take profit ไหม ลองดูหรือโดนชน เอส แอล โอเค ชน เอส แอล ก็เข้า buy ต่อนะครับ อ่า พอชน take profit เห็นไหม ชน ที พี ปุ๊บ ตรงจากตรงเนี้ย เอส แอล เอส แอล พอชน ที พี ปุ๊บ ได้กำไรคืนได้ทุกอย่างด้วยนะครับ หลังจากนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหม เขาก็เริ่มที่หลอด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใหม่ ก็ take profit ไป ชน ที พี นะครับ อันนี้เราเล่นตามแท่งเทียนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นระบบที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นระบบที่เจ๋งมาก เพราะว่าถ้าเป็น deep learning เนี่ย อย่างน้อยเนี่ย มันจะต้องเป็นพวก indicator ใช่ไหม แล้วมันต้องมีการ optimize แบบ auto นะครับ แต่ตัวเนี้ยหาค่า period รอบเดียวเลย เพราะว่าเราเล่นกับแท่งเทียนอย่างเดียวนะครับ อ่ะ เห็นไหม แท่งเทียนเนี่ยปิดเขียวปุ๊บเปิดแท่งนี้มานะครับ อ่ะ เรา take profit ที่ เอส แอล ห้าร้อย ที พี หกร้อย นะครับ อ่ะ ก็ชนกำไรไป เดี๋ยวรอแท่งนี้ปิดเขียวปุ๊บเปิดใหม่แน่นอนนะครับ อ่ะ ปิดเขียวเปิดใหม่ อ่า take profit ปุ๊บเข้าใหม่นะครับอ่าชน เอส แอล ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอเข้าแท่งถัดไปเนี่ยก็แก้หลอดเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แพ้ ต่อไปก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง เข้าอีกรอบนึงนะครับ โดนไหม อ่าเริ่ม นี่ sideway ละ sideway ปุ๊บยืน confirm โอเค แก้ไม้ปุ๊บได้เห็นไหมครับ อันนี้เราเราก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ราคาตามรายใหญ่ไป ปกติแล้วผมอ่ะจะตั้งเวลาในมือถือนะครับ นาทีที่ ห้าสิบแปด แล้วก็เข้ามา มาดูมาตรวจนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องแล้วนะครับ ก็คือมีตัวนี้จบมันก็คือตามสนอง need ผมนั่นแหละนะครับ สนองนี้เลยตามนั้นเลยนะครับอ่านี่ก็ออกหน้า buy อย่างเดียวนะครับ ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบสี่ นะครับ ใช้แค่นี้พอไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับ แล้วก็น้องก็จะแก้ออเดอร์อย่างนี้ไป อ่าถ้าเกิดว่าจะเล่นขา sell เป็นยังไง เนี่ยต้อง sell เนี่ยต้องต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบสี่ นะ ต้องปิดแท่งแดงต่ำกว่านะ แบบเนื้อเทียนอ่ะอ่านี่เดี๋ยวดู ได้ไหม ไม่ได้ แดงก็ไม่เข้านะครับ เห็นไหม ไม่เข้า buy ไม่เข้า sell อะไรทั้งนั้นนะครับ อ่ะ buy ปุ๊บ โดน เอส แอล หรือเปล่า ถ้า sideway โดนนะครับ ไม่เป็นไร เรารอแก้ไป อ่า ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถ้าแพ้ก็ สี่สองแปด นะครับ แพ้นะครับ อันนี้ sell นะครับ มันก็จะมาฝั่ง sell แทน ศูนย์จุดศูนย์แปด sell ก็ เป็นไง ลงไหม เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้นะ ตรงนี้มันลงอยู่ปุ๊บ ถ้ามัน take profit ศูนย์จุดศูนย์แปด ปุ๊บ กราฟเด้งขึ้นนะครับ พร้อมเคลียร์ส่วนที่ขาดทุนไปแล้วก็ได้กำไรนะครับ มันจะเป็นแบบ bet ระบบ money management เขาว่า martingale คือมันเป็น betting อ่ะ ในวงการการพนันที่เขาเล่นกันนะครับโป๊กเกอร์อย่างเงี้ย อ่าโป๊กเกอร์อ่ะ พวกโป๊กเกอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบหนึ่งสองสี่คือเหมือนเราโยนหัวก้อยอะครับ เราโยนหัวก้อยถ้าเป็นในเกมห้าสิบห้าสิบอะเหมือนกับว่าเราไม่มีทางที่จะออกก้อยตลอด ถ้าเราเราโยนหัวก้อยสิบมันไม่มีทางออกก้อยสิบครั้งโอเคไหม อย่างน้อยมันต้อง โยนไปสามนะครับอ่ะสามหรือสี่ครั้ง แล้วก็มาเป็นหัวครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็จะเบิ้ลแบบแพ้อ่ะหนึ่งแพ้หนึ่งปุ๊บอ่ะต่อไปเบิ้ลเป็นสองอ่ะสองแพ้อีกอ่ะสี่อย่างเงี้ยแพ้อีกแปดอย่างเงี้ยมันต้องมีจำกัดไม่ใช่ว่ามันถ้าเป็นเกมที่แพ้แบบต่อเนื่องอ่ะหนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองมันจะเบิ้ลไปอย่างเงี้ยจนล้างพอร์ตนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นเกมห้าสิบห้าสิบ เขามาเกมห้าสิบห้าสิบสำหรับผมเนี่ย เอ่อระบบ money management แบบ แบบเนี้ยมันเหมาะกับเห็นไหม หนึ่ง ระบบจุดเข้าของผมอ่ะมันเน้นแท่งเทียนไม่มีแท่งเทียนที่เป็นสี แดงอย่างเดียวเห็นไหมมันแดงเขียวแดงเขียวสลับกัน อ่ามันเลยเป็นเกมห้าสิบห้าสิบ อย่างน้อยชั่วโมงนี้ถ้าไม่แดงก็ฟ้า อ่า โอเคไหมถ้าไม่ฟ้ากว่าแดงก็มีสองอย่างนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเป็นฟ้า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 ไปมันก็จะออกหน้า buy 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 ไป นะ อ่าส่วนที่เราเห็นลงเนี่ยตรงนี้มันเบิ้ลแบบมันแพ้อาจจะแพ้ติดกันเป็นช่วง sideway หนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองอ่าอันนี้คือ อาจจะต้อง ผมอาจจะต้องเสริมในอนาคตนิดหน่อย ผมอาจจะทำเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาแต่เป็นตัว robot ชุดที่สอง เช่น ให้มัน confirm เงื่อนไขก่อน สมมติแท่งเขียวสองอัน เขียวก่อนหน้า โอเค เขียวแท่งที่แล้ว อ่ะ แท่งปัจจุบัน ถ้ามันมีเขียวติดต่อกันสองแท่ง ให้เข้าอีกแท่ง ให้ให้เข้าแท่งอย่างเงี้ย แต่มันก็จะ confirm ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการดีนะ อันนี้ก็จะเป็นตัว robot แบบตัวนี้แหละ แต่ว่าทำเป็นเวอร์ชันสองนะครับ อันนี้เวอร์ชันหนึ่ง ตามตามจริตที่ผมใช้งานอยู่ทุกวันนะผมเทรดมือผมใช้อย่างนี้แหละ ผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลย ที่เหลือก็คือคูณเบิ้ลเอาอะไรเอานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแท่งละหนึ่งชั่วโมงนะ เนี่ยครับ เขาก็จะทำงานอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นยังไง ส่วนใหญ่เน้นส่วนใหญ่ได้กำไรมากกว่านะ ถามว่าแพ้ติดกันเนี่ย น้อยครับหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สองอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีเซตนี้นะครับอ่าแพ้หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง สุดท้ายก็กลับมาเขียวอ่าเขียวปุ๊บก็ได้คืนทั้งหมดนะครับ เพราะเรามีเส้น moving average นะครับอ่าถ้าเป็นเทรนก็กราฟก็ยืนเหนือก็ออกหน้า buy ใช่ไหมถ้า sideway ก็อ่าถ้าเป็นขาลงก็คือมันก็จะแท่งแดงก็อยู่ใต้ก็ออก sell แค่นั้นเองครับสลับกัน ส่วน sideway ไอตัวนี้แหละ ที่เราจะมาโดนกันนะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคนะ อืม ส่วนตัวผมชอบนะครับเนี่ย นานๆทีจะจะโดน sideway เห็นไหมครับ sideway ก็เด้งกลับนะครับ sideway เด้งนะครับ ส่วนใหญ่ที่ขึ้นเล็กๆเนี่ยคือ take profit ตลอดนะ เพราะมัน take profit เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ ส่วนการเบิ้ลแก้อย่างเงี้ยมันจะเป็นอ่าหนึ่ง สอง สี่ แปดอ่ะโอเค ย้อนกลับมาอย่างเงี้ยพอได้กำไรควบปุ๊บก็ย้อนกลับอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผม test หนึ่งปีย้อนหลังแบบ Data ละเอียดนะครับ Data ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโบรกเกอร์เลยนะ ยิ่ง volume แรงๆก็ชอบเลยนะครับ แต่เราจะเสียเปรียบแหละ volume แรงๆ อ่าโอเคโอเคเทรนขาขึ้นก็ออกแต่ buy อย่างเดียวนะครับอืมตอนนี้สองหมื่นแล้วหลอดเริ่มต้นไป ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วครับอืมหลอดโตตามทุนด้วยนะครับ ระบบนี้หลอดโตตามทุนแล้วก็ martingale นิดนึงนี่หน้า buy อย่างเดียวครับนี่ออกหน้า buy อย่างเดียวหน้า buy อย่างเดียวนะอันนี้หน้า sell หน้า sell นะครับแล้วก็ย้อน sideway นิดนึงแล้วก็หน้า sell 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 นะครับนี่ buy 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 นะครับเนี่ยดูนี่สลับกันเนี่ย sell sell อ่ะลงก็ sell ขึ้นก็ buy แค่นี้เองครับยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สิบสี่เนี่ยครับอันนี้คือตัว robot trade ที่ผมต้องบอกนะ ตัวที่สามนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สามที่เราทำกันมาสองวันเนี่ยที่ผมโชว์เนี่ยครับอ่าสามนะครับ แล้วก็ทำการ optimization เรียบร้อยนะครับ นี่ทำอยู่ประมาณสามชั่วโมงได้นะครับ ทำเวอร์ชันสี่ สาม ชั่วโมง โอเค เนี่ยครับ ผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยครับ ผม optimization ออกมา หนึ่งพัน กว่ารอบนะครับ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงกว่า ค่าที่กำไรสูงๆ ก็จะมีค่าเดียวอยู่ข้างบนนี่ แต่มันเป็นแนวออก high risk high return หน่อย ค่านี้ครับ มาดูนะครับ ดาวดาวหกสิบสี่ martingale เบิ้ลสองเท่า เอส แอล ห้าสิบ นะครับ เอส แอล ห้าสิบ pip ก็คือ ห้าร้อย จุด แล้วก็ take profit take profit เอ่อ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอส แอล นี่เขาก็เป็นเกมนี้เลยนะครับ ผมลอง test แล้วนะครับ ลองไม่ไม่เบิ้ลหลอตนะ ไม่อ่ามันมีจุดที่ไม่เบิ้ลหลอตด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูจบ ตัวที่ไม่เบิ้ลหลอตนะครับ ต้อง list ขึ้นดาวๆขึ้นต่ำสุดเลยเนี่ยครับ ถ้าไม่เบิ้ลหลอต แล้วมาหลอตหนึ่งนะครับอ่ะเน้นเลขหนึ่งนะ หลอตหนึ่ง ก็คือไม่เบิ้ลนะครับ ก็มีกำไรอยู่นะ อ่า กำไร หกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างเงี้ย อ่าเพราะทุนหนึ่งหมื่นนะครับหกพันนะครับหกสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ก็มีนะครับ ดาวๆก็ยืนก็ยืนมีนะ เลือกได้นะครับ เลือกต่ำสุดเลย ดาวๆต่ำสุด มีโซนไหนบ้างเนี่ยครับ หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างเงี้ยครับสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีอย่างเงี้ย โอเค มาดูผล test กันนะครับ นี่ขึ้นสวยเลย สำหรับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะมีตาราง optimization ให้นะครับ คือตอนนี้ผม list robot ไว้แต่ละตัวแล้วก็แต่ละเงื่อนไขนะครับ ผมทำวงจรชีวิตของกราฟเลยนะครับ นะคำว่าวงจรชีวิตของกราฟเนี่ย ผมเอาแบบนี้ดีกว่า ขอบอกแบบนี้ เอ่อวงจรชีวิตของกราฟเนี่ย ผมไล่ตั้งแต่ เป็นเทรนขาขึ้นและก็ขาลงนะครับ ในการทำ robot ของผมนะ ผมต้องการตั้งแต่ลง อันนี้คือ U-turn นะครับ เรียกว่าจุดที่ทำจุดเข้าลึกสุด ขึ้นมาปุ๊บก็คือไล่ราคานะครับ แล้วก็รายใหญ่ก็ U-turn ลงเห็นไหม แล้วก็มีการ U-turn ขึ้น U-turn ลงนะครับ U-turn ขึ้นนะครับ แล้วก็ U-turn ลงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ไปเป็น วงจรนะครับ ผมอยากได้จุดเข้าตั้งแต่ข้างล่างเลย ตอนนี้นะ ผมทำตัวไล่ราคาก่อน คือใช้แท่งเทียนอย่างเดียวนะครับ แท่งเทียนนะครับ ไวกว่า indicator นะ ผมบอกก่อน ตั้งแต่ผมเขียน อี เอ มาทั้งหมดนะครับ indicator เนี่ย สุดท้ายก็ต้องใช้แท่งเทียนแล้วมาพลอตค่าอยู่ดีนะครับ มันช้ากว่าแท่งเทียนเนี่ยบอก volume เยอะเลยนะครับ เนี่ยบอกความหมายบอก volume ตอนนี้ได้ทำ อี เอ อะไรบ้างนะครับ หนึ่งในนั้นมี fair value gap เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเกม sideway มากกว่านะครับ sideway ปุ๊บ break out พอ break out ปุ๊บ ก็มีการเข้า order buy นะครับ break out buy นะครับ อันนี้เป็น sideway เกมใหญ่เห็นไหมถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมครับ มันชัดเจนนะ คุณก็ต้องตั้งเวลาเอานะ ให้มันจบแท่งชั่วโมงแล้วคุณก็มาเข้านะครับ แต่สำหรับผมผมทำเป็น robot ไว้แล้ว ขี้เกียจเทรดแล้วนะครับ ก็มาหา ค่าความเสี่ยงเอาเองนะครับ high risk high return มาดูตรงนี้กันต่อนะครับ ก็สำหรับจุดเนี้ยมันเป็นจุด break out ขึ้นมานะครับ break out ขึ้นมาก็เปิดแท่งถัดไปก็ buy นะครับ buy ปุ๊บก็ขึ้นมาปิดแล้วก็ไล่ราคา buy นะครับไล่ราคา buy คือสำหรับ อี เอ ตัวเนี้ยที่เขียนตรงนี้นะที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันจะนับแท่งที่แล้วว่าแท่งที่แล้วปิดเขียวไหมถ้าแท่งที่แล้วปิดเขียวมันก็จะเข้า buy แค่นั้นเองเหมือนที่ทุกคนเห็นตามในรูปตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมก็สามารถทุกชั่วโมงอ่ะเปิดออเดอร์ทุกชั่วโมงแล้วก็ปิดออเดอร์เปิดปิดนะครับทำกำไรได้ทุกชั่วโมงเลย อยู่ที่ว่าเราเลือกแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะมีตารางตรงนี้ให้ตาราง optimization ให้นะครับคุณสามารถไปเลือกเอาเลย ถ้าคุณรับดาวสูงดาวสูงไม่ได้เนี่ยคุณจะเลือกดาวต่ำก็ได้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กำไรก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยอันนี้มันยังเป็นแค่ลูกกระจอกนะมันยังไม่ได้เอาทุก robot มารวมกันเป็นฟาร์มนะครับเมื่อไหร่ที่เอาทุก robot มารวมกันเป็นฟาร์มอะเรื่องดาวดาวเนี่ยมันแทบไม่ห่วงเลยทุก robot สามารถเสียหายได้แต่ห้ามเสียหายพร้อมกันดังนั้นทุกเงื่อนไขนะครับทุก อี เอ หนึ่ง อี เอ ต่อหนึ่งเงื่อนไขมันก็จะไม่เหมือนกันถ้าในเดือนนั้นนะครับไม่มี robot ตัวไหนเสียหายเราก็ได้กำไรไปถ้าเดือนนั้นเงื่อนไขเนี้ยเสียหายนะครับเสียหายไปหนึ่งเงื่อนไขอื่นๆมีเยอะมากยังไม่เสียหายเราก็เฉลี่ยกำไรเอามาลงไอตัวที่เสียหายเท่ากับว่าอ่ะเราไม่ขาดทุนนะครับเรายังได้กำไรอันนี้ก็จะเป็น mindset เล็กๆนะครับไปต่อยอดที่ mindset การทำฟาร์ม อี เอ นะครับตอนนี้ก็แค่หา robot ก่อนให้ได้เยอะที่สุดนะครับตอนนี้ผมตัวที่สามละเพิ่งทำ robot คนท้องเสร็จนะครับ <laughs> robot คนท้องก็คือเป็นจุดกลับตัวนะครับอย่างเงี้ยครับเกมมันจะเป็นขาลงต่อนะครับก็มันก็มี price action เยอะนะครับตอนนี้ผมมองแล้วว่าเกมแท่งเทียนเนี่ยเร็วที่สุดง่ายที่สุดเข้าใจที่สุดนะครับอืมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับว่ามี robot แนวไหนอีก